สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเล่นแต่ละการ XC Game Tv วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในเซิร์ฟ มาจะพูดว่าเล่นก็ไม่ได้ เราจะมา นี่ โอ้ยอะไรยังหนาเนี่ยโอ้ย โอ้ยหลุดละ เราจะมาแถลงเรื่อง ไอ้นี่อะไรนะ ซีรีส์ Minecraft Undertale นะครับผม ซีรีส์ Minecraft Undertale ครับผมจะมีผู้เล่นด้วยกันอยู่3คน มีเพื่อนผม แล้วก็น้อง นะ ไม่รู้จะมีคนอื่นมาอีกหรือเปล่า ต้องดูกันไป Undertale นะผมจะเล่นเป็นแฟน ที่แบบ หลงโลกเข้ามาอยู่ในเกมอื่น ไปเข้ามาอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม
บ่นอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอย่างเงี้ย
ลืม ฝากติดตามช่อง
ไม่ต้อง
XC Game TV ด้วยนะครับ
แน่
สวัสดี ครับ